ไก่ วรายุฑยินดีพร้อมรีเทิร์น ตั้น พิเชษฐ์ไชย หลังเปิดใจเคยแต่งงานกันจนเป็นข่าวใหญ่ ลั่นยังรักกันอยู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของไก่ วรายุฑกันนะคะ ซึ่งเปิดชีวิตทุกแง่มุมในรายการดวงใจสตอรี่ตอนหนึ่งได้เล่าถึงความรักในอดีตที่เคยแต่งงานโดยไม่มีใครรู้เลยว่าไม่บอกใครเลยบอกได้ที่ไหนล่ะตอนนั้นเราคบกับพี่ตั้น พิเชษฐ์ไชยมาตั้งนานแล้วตั้งแต่เขาเริ่มเล่นละครกับเรารู้สึกเด็กคนนี้นิสัยดีเขาผู้ชายน้องติ๊กเจษฎาพรผลดีแล้วพิเชษชัยผลดีก็ดังอยู่เหมือนกันนะเรามีความจริงใจให้กันเราเริ่มสนิทสนมเริ่มรักกันไปเที่ยวเมืองนอกด้วยกันไปอิตาลีไปดูบอลโลกด้วยกันคบกันมาได้ประมาณ 5-6 ปี 7 ปีได้ก็ไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นเพื่อนๆก็บอกเปียกสมมาตรบอกวันนี้มึงต้องเป็นคุณหญิงกีรติทุกคนเอาไปเซอร์ไพรส์หมดเลยเขาไม่ได้บอกพี่เขาเตรียมทุกอย่างไปให้พี่หมดเลยไปถึงน้ำตกเขาก็เรียกพี่ตันมานี่ไก่มึงมานี่ก็จะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายมึงส่วนมากทุกคนจะเรียกพี่ตันพี่ตันรู้ใช่ไหมพี่ไก่ชอบพี่ตันรู้ครับแล้วยังไงล่ะพี่ไก่น่ารักครับพี่ไก่เป็นคนดีอย่างที่เขาพูดออกสื่อไป ถึงเวลาแล้วนะแต่งงานกันพี่ตันเขาก็ตกใจเหรอครับก็เอาสิครับไม่ได้บังคับไม่มีการบังคับเลยไม่ชอบให้ใครบังคับและก็ไม่ชอบบังคับใครเราเห็นอะไรนานๆแล้วเรารู้สึกถึงความรู้สึกถึงกันได้เขาก็เอาเวลที่ใส่หัวผู้หญิงเราก็ไม่กล้าใส่หัวคือเอามาผูกคอดีกว่าก็เป็นผ้าระบายในรูปแล้วก็ใส่ถุงมือมีการ์ดทำการ์ดให้พี่ตันพี่ตันส่งการ์ดให้เราแล้วก็ยืนถ่ายรูปด้วยกันแล้วเพื่อนก็ไปตักน้ำในน้ำตกมารดน้ำกันบอกน้ำตกจากเรื่องคุณหญิงกีรติข้างหลังภาพไปถ่ายกันที่น้ำตกมิตาเกะก่อนวันนั้นเรารักกันมาตั้งนานแล้วอยู่ตรงนั้นเรายังมีรูปเป็นรูปที่ตื่นขึ้นมาเราก็แต่งยูกะตะเขาก็แต่งเป็นนพพรถ่ายรูปด้วยกันอีกหลายๆรูปแต่ก็ไม่ได้ลงสื่ออะไรอย่างนี้มันอิ่มเอมใจนะรู้สึกอย่างน้อยก็เหมือนคุณหญิงกีรติฉันก็มีคนที่ฉันรักถึงเขาจะไม่ได้รักฉันแต่วันนั้นก็ได้รับคำตอบที่ดีจากในกลุ่มเพื่อนที่ไปเขาก็สนับสนุนชื่นชมเขาก็รู้จักตันตั้งนานแล้วแล้วพี่ตันก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรหวานโลกเป็นสีชมพูไหมมันก็สีชมพูไปหมดถามว่าเดี๋ยวนี้ถึงเราไม่ได้อยู่ด้วยกันถึงเราไม่ได้เลิกรักกันเรารักกันอยู่ไหมก็ยังบอกตันว่าพี่ยังรักอยู่ตอนที่มีข่าวเกิดขึ้นดังมโหฬารก็โทรไปหาเขาตันเป็นไงครับก็โอเคพี่ไก่แล้วแต่พี่ไก่เลยครับพี่ไก่จะพูดอะไรพี่ไก่จะบอกนักข่าวยังไงพี่ไก่ก็บอกไปเลยคือแสดงว่าเขาก็มีความจริงใจให้กับเราเขาก็ไว้ใจเรา เราต่างคนต่างไว้ใจกัน อยากบอกแฟนๆว่าความรักหรือความรู้สึกที่ดี ไก่กับตันตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ ยังมีด้วยกันเสมอมา แล้วถ้าเป็นไปได้สักวันหนึ่งอาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตไก่ ถ้ายังไม่สายเกินไปสำหรับอายุปูนนี้ แล้วเด็กยุคนั้นจะมารู้สึกดีกับเราเหมือนที่เรารู้สึกดีต่อกัน ไก่ก็ยังยินดีที่จะกลับไปอยู่ที่เขาไม่ได้อยู่ที่เราพี่ไก่วิ่งได้เสมอ4 คูณ 100มีแรง ความรักมันไม่ได้หมดแรงอยู่แล้ว เราไม่ได้ใช้แรงทำอะไรอยู่ที่ใจ เราใช้ใจรักเขา เราใช้ใจซื้อเขา จะรักจะชอบใครใช้ใจไม่เคยใช้แรงหรือใช้อะไรเลย พี่ตันก็ถามนะ อ่ะ แล้วหนุ่มเกาหลีล่ะพี่ไก่ เอาก็ตอนนั้นก็ไม่ได้คุยกับพี่ตันเลย เกาหลีก็นานๆคุยกันก็ยังแชทคุยกัน เกาหลีจะมาสู้คนไทยได้ยังไง ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ